สวัสดีนะครับ รายการ FoodTech สนุกกับการทำอาหารที่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูหมูชะมวงครับ วันนี้ก็พามาชมต้นชะมวงครับ บางคนเคยได้ยินแต่ชื่อครับ ต้นชะมวง เป็นยังไงครับ นี่นะครับ ต้นชะมวงนะครับ ใบก็มีลักษณะยาวรีอย่างนี้นะครับ ลักษณะแข็งครับ สมัยก่อนเนี่ย สมัยปู่ย่าตายายเนี่ย เวลาเขาจะทำแกงชะมวงกันนะครับ ก็ต้องเข้าไปในป่านะครับ ไปเอาใบชะมวงออกมานะครับ แต่สมัยนี้ก็สามารถมาปลูกตามบ้านได้ครับ ใช้เมล็ดปลูกนะครับ สำหรับตัวนี้เพื่อนผมที่ตราดให้มานะครับ ก็เลยมาปลูกไว้ น่าจะอายุประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วนะครับ ใบที่จะเลือกใช้นะครับ จะใช้ใบไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ ถ้าอ่อนก็จะนิ่มไปครับ เวลาทำแกงก็จะเละ ถ้าใบแก่ก็จะแข็งเกินไปนะครับ จะใช้ใบลักษณะกลางๆนะครับ ต้นชะมวงนี้จะมีรสเปรี้ยวภายในใบนะครับ ก็เป็นที่นิยมของชาวตะวันออกนะครับ ระยองจันตานะครับ นิยมมาทำเป็นกับข้าวนะครับ เป็นส่วนประกอบของกับข้าว นี่นะครับ คือใบที่ผมเก็บมานะครับ มีทั้งอ่อนทั้งแก่ปานกลางครับ ผสมกันนะครับ เอาทั้งสามแบบเลย เพราะช่วงนี้มันยังไม่แตกใบใหม่นะครับ ใบอ่อนไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยผสมกันทั้งสามแบบเลยครับ ถ้าใครไม่มีใบชะมวงก็สามารถใช้ใบมะดันก็ได้นะครับ แต่รสชาติอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ใบชะมวงนี่จะรสชาติดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าครัวแล้วก็ทำกันเลยนะครับ สำหรับเมนูหมูชะมวงนะครับ ใบที่เก็บมาครับ ฉีกออกครับ ฉีกใบออก ฉีกก้านออกนะครับ ถ้าอยากให้เปรี้ยวมากก็ฉีกให้ฝอยมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าความเปรี้ยวเนี่ยมันอยู่ในใบมันนะครับ ฉีกให้ฝอยมากกว่านี้ก็จะเปรี้ยวมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมฉีกทางยาวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอาก้านใบออก หมูสามชั้นครับ หั่นชิ้นใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดตัวครับ หรือจะใช้เป็นขาหมูก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เครื่องแกงครับ พริก หอมแดง กระเทียม ข่าครับ แล้วก็มีกะปิ บางสูตรเขาก็ใส่ตะไคร้เข้าไปด้วยนะครับ กับผิวมะกรูด น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซีอิ๊วหวานครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ รสชาติของแกงชะมวงนี่ก็จะเป็นออกหวานนำเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวเพราะจากใบชะมวงนี่แหละครับ เดี๋ยวลองมาทำกันเลยครับ ว่าเขาทำกันยังไงครับ หมูชะมวงครับ อาหารรสเด็ดภาคตะวันออกนะครับ เริ่มต้นจากการตำเครื่องนะครับ ตำหอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็ปิเข้าด้วยกันครับ ใส่ด้วยพริกครับ พริกแห้งนะครับ เดี๋ยวตำรวมกันให้ละเอียดนะครับ ตำละเอียดละเอียดเลยนะครับ อันนี้ที่เราตำจากครกออกมาแล้วครับ ตั้งกระทะครับ แล้วก็ผัด เครื่องแกงให้หอมนะครับ เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ สังเกตดูน้ำมันที่เราใส่มันจะออกเหลืองๆนะครับ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ รสชาติหวานนำนะครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามันไม่หวานเท่าไหร่เรามาปรุงทีหลังได้นะครับ หวานเปรี้ยวนะครับ ส่วนรสเปรี้ยวนั้นถ้าเราชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ใบชะมวงเยอะๆนะครับ ก็จะออกรสเปรี้ยวนะครับ ใส่หมูลงไปครับ ผัดหมูกับเครื่องแกงนะครับ ให้เข้ากันครับ ผัดพอผิวของหมูนี่ตึงนะครับ แล้วก็มีน้ำออกมานะครับ น้ำจากหมูออกมา แล้วเราจะใส่ใบชะมวงครับ ขั้นต่อไป ที่เราเด็ดไปนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเปรี้ยวมากก็ฉีกใบมากกว่านี้ หรือว่าใส่ให้มากกว่านี้นะครับ ผัดเลยครับ ผัดให้เข้ากัน สังเกตดูใบนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว จะเขียวเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวพอใบมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนหมดก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่หม้ออีกทีนะครับ ไปแกงอีกทีนะครับ ตอนนี้ให้ความเปรี้ยวของชะมวงออกมาก่อนนะครับ เพื่อมันเข้ากับเครื่องแกงที่เราใส่นะครับ อันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากตักใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ พอท่วมครับ เราจะเคี่ยวกันต่อไปนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำครับ เพื่อเพิ่มสีสันของมันนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่สีมันจะออกแดงๆนะครับ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำเนี่ย มันจะสวยกว่าเหมือนที่เราไปซื้อที่เขาขายครับ ต้มต่อไปสักพักนึงนะครับ ชิมรสแล้วก็ปรุงได้นะครับ ใส่ใบชะมวงเพิ่มหรือก็ใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับ ชิมรสตามใจชอบนะครับ อันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูหมูชะมวงครับ แต่ถ้าจะให้อร่อยนะครับ ทิ้งค้างคืนครับ ทิ้งไว้สักคืนให้เครื่องแกงเนี่ยมันเข้าไปในหมูนะครับ กินอีกวันหนึ่งจะอร่อยมากนะครับ ต้องทิ้งไว้ค้างคืนสักคืนหนึ่งนะครับ จะอร่อยกว่า ขอบคุณที่ติดตามรายการ FoodTech นะครับ ขอให้สนุกกับการทำอาหารนะครับที่บ้าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ